วันก่อนพิงลงคลิปตักเพชรไปมีน้องๆหลายๆ คนอยากจะให้รีวิวเพชรที่ตักมาได้ทั้งหมด แต่พิงขอทำความสะอาดเพชรก่อนนะคะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดู ขั้นตอนแรกพิงก็จะเปิดน้ำก่อนนะคะ
ขั้น
จากนั้นเทเพชรที่เราตักมาได้ลงไปเลยค่ะก็คือเพชรทั้งหมดที่พิงตักมาได้ในรอบนี้นะคะ
อันนี้
เยอะมากแล้วก็หนักมากด้วยค่ะทุกคน แต่พอเอามาเทรวมๆกันแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ หลังจากที่พิงเทเพชรจนหมดถุงนะคะ แล้วเราก็จะเปิดน้ำรอให้น้ำเต็มนิดนึงนะคะ จากนั้นใส่ครีมอาบน้ำไปเลยค่ะครีมอาบน้ำก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ
เลือกกลิ่นที่ทุกคนชอบเลยค่ะ พิงชอบกลิ่นนี้พิงก็ใช้กลิ่นนี้ค่ะ จากนั้นก็ได้เวลาสนุกแล้วค่ะทุกคน ขย้ำขย้ำนะคะ ขยี้ขยี้เลยค่ะ เหมือนเวลาเราซักผ้าเลย ที่พิงบอกว่าเวลานี้คือเวลาแห่งความสนุกไม่เกินจริงค่ะ เพราะเวลาเพชรอยู่ในน้ำแล้วเวลาเราขย้ำมาค่ะ มันรู้สึกแบบฟินมือมากๆเลย ใครที่ไปตากเพชรมานะคะ ลองทำตามวิธีนี้ดูได้ค่ะ เพราะว่าน้องจะสะอาดแล้วก็หอมด้วย ที่สำคัญเวลาล้างเพชรมันฟินมากๆเลยทุกคน เพชรที่เราล้างและทำความสะอาดน้องจะมีความแวววาวมากกว่าเดิมอีกนะคะ หลังจากทำความสะอาดรอบแรกแล้วนะคะ พิงก็จะมาทำความสะอาดรอบที่2ค่ะ รอบนี้จะเน้นฟองนะคะ อันนี้พิงไม่ได้ใส่ครีมอาบน้ำเพิ่มนะคะ พอเปิดน้ำน้องก็มีฟองเองเลยค่ะ ตอนนี้ชักเริ่มไม่แน่ใจแล้วค่ะ ว่าอยากล้างเพชรหรือว่าอยากจะเล่นฟองกันแน่ งานเป่าฟองก็มาค่ะ ล้างไปล้างมาเพลินค่ะ หันมาอีกทีนึงฟองเต็มอ่างแล้ว เดี๋ยวเราต้องปล่อยน้ำทิ้งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเปิดน้ำสะอาดล้างอีกรอบนึง ขั้นตอนต่อไปพิงก็จะทำการล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ ล้างจนกว่าเราจะจับดูแล้วไม่มีความเหนียวของครีมอาบน้ำค่ะ ตอนนี้เพชรของพิงก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างจนน้ำใสแจ๋วเลย ต่อไปเราจะเอาน้องเนี่ยใส่ตะกร้าพักเพื่อสะเด็ดน้ำนะคะ พิงแนะนำให้ใช้ตะกร้าที่มีรูระบายนะคะ เวลาที่เอาเพชรใส่เนี่ยน้องจะได้แห้งไวๆ ดูทรงแล้วตะกร้าหนึ่งไม่น่าพอนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเอาตะกร้ามาอีกหนึ่งค่ะ ตอนนี้ตะกร้าแรกเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเอาตะกร้าล้างผักมาใส่ก่อนเนาะ เพชรที่เราล้างทำความสะอาดจะมีความแวววาวมากกว่าเดิมค่ะ และเวลาที่เราเก็บรักษาเนี่ยน้องจะไม่มีเชื้อโรคด้วยนะ รอให้น้องแห้งสัก3 ชั่วโมงนะคะ